สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง TechnologyTalk แห่งนี้นะครับ
สำหรับ
คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Garment Steamer นะครับหรือเครื่องรีดไอน้ำนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็ได้มาจากคนซื้อของเก่านะครับก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ ไม่รู้ปัญหาว่าที่ผ่านมาเกิดปัญหาอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อีกเช่นเคยนะครับผมจะจับเข้ามาเป็นครูใหญ่นะครับก็จะมาแกะให้ดูว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับมีหลักการทำงานยังไงแนวทางในการซ่อมนะครับ
สำ และก็แนว
ว่าเมื่อเกิดปัญหาเราควรจะเช็คที่จุดไหนอย่างไรสำหรับเครื่องของยี่ห้อนี้นะครับก็น่าจะออกเสียงว่ายูโร Deluxe Garment Steamer นะครับ รุ่นก็ อี จี เอส สองหนึ่งห้า บี นะครับ ใช้แรงดัน สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ Power ก็ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ Capacity ก็ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับก็คือบรรจุน้ำได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรสำหรับรูปโฉมโนมพันด้านหน้านะครับก็จะมี volume นะครับมี Selector Switch นะครับ ตำแหน่งแรกก็จะเป็น on off นะครับที่เหลือก็จะเป็นการเลือกชนิดของผ้าที่จะทำการรีดนะครับ ส่วนรูปโฉมนมพันด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีล้อ มีถัง บรรจุน้ำนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นวาล์วน้ำนะครับเมื่อติดตั้งกับเครื่องนะครับก็จะมีก้านมาดันให้วาล์วน้ำเปิดนะครับ อันนี้คือก้านดันวาล์วน้ำนะครับแล้วน้ำก็จะไหลลงไปตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นรูของสายไฟนะครับตอนนี้สายไฟไม่อยู่แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูภายในนะครับ โอเคครับถอดน็อตเรียบร้อยนะครับผมจะเปิดให้ดูภายในนะครับ ด้านล่างนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับก็จะเป็นฐาน ส่วนตรงนี้ก็ เป็นน้ำหนักถ่วงนะครับให้ดูหนักๆนะครับ สำหรับโครงสร้างภายในนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองวงจรด้วยกันนะครับวงจรแรกก็เป็นวงจรน้ำและไอน้ำนะครับน้ำจะเข้ามาจากจุดนี้นะครับแล้วก็ผ่านไปยังหม้อต้มนะครับเพื่อต้มให้กลายเป็นไอน้ำนะครับ
ก็คือ
จากนั้นก็ ไอน้ำนะครับก็จะ ออกมาที่จุดนี้นะครับ ก็จะมีท่อต่อไปยังหัวรีดผ้าสำหรับในส่วนของวงจรไฟฟ้านะครับดูแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากนะครับดูไปดูมาก็คล้ายๆกับเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับก็คือวงจรกำลังและวงจรควบคุมนะครับวงจรกำลังก็จะประกอบไปด้วยฮีตเตอร์นะครับก็คือตรงนี้นะครับฮีตเตอร์ซึ่งประกอบติดอยู่กับหม้อต้มนะครับ จากนั้นก็จะมีเทอร์โมสตัทนะครับ เอาไว้ป้องกันอุณหภูมิเกินนะครับร้อนเกินนะครับ แล้วก็จะมีไตแอกตรงนี้นะครับเอาไว้ควบคุมการทำงานของฮีตเตอร์นะครับส่วนสองเส้นนี้นะครับก็ต่อจากขาไตแอกนะครับก็เอาไปควบคุมฮีตเตอร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูทีละส่วนนะครับ สำหรับองค์ประกอบของแผงนี้นะครับอุปกรณ์หลักๆก็คือตัวนี้นะครับก็คือไตแอกนะครับ เอาไว้ควบคุม การทำงานของฮีตเตอร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งเอาไว้ควบคุมการทำงานของไตแอกนะครับควบคุมการจุดชนวนของไตแอกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น heat sink นะครับเอาไว้ระบายความร้อนให้กับไตแอกตัวนี้นะครับส่วนวิธีการเช็คไตแอกตัวนี้นะครับว่าดีหรือเสียนะครับก็ให้ดูวิธีการเช็คที่ท้ายคลิปนะครับซึ่งผมได้อธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับ ส่วนอุปกรณ์ตัวถัดไปนะครับก็คือหม้อต้มตัวนี้นะครับซึ่งผมจะถอดให้ดูว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับคือส่วนของฮีตเตอร์นะครับซึ่งก็จะมีขดลวดความร้อนฝังอยู่ด้านในนะครับ สำหรับสภาพโดยทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยโสภาเท่าไหร่นะครับก็จะมีตะกันจับอยู่นะครับ ซึ่งตะกันบริเวณนี้นะครับก็จะทำให้เกิดปัญหานะครับทำให้น้ำร้อนช้าหรือน้ำไม่ร้อนนะครับเพราะฉะนั้นในบางครั้งนะครับหากเครื่องมีปัญหานะครับก็ควรจะถอดตรงนี้มาทำความสะอาดนะครับมาขัดตะกันออกนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็เห็นว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะมีทางที่น้ำเข้ามานะครับ เมื่อน้ำเข้ามามาเจอความร้อนจากฮีเตอร์ก็จะกลายเป็นไอนะครับ จากนั้นไอน้ำก็จะลอยตัวออกไปทางปล่องตรงนู้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของแผงวงจรควบคุม ซึ่งองค์ประกอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์
นะครับ
สำหรับ volume หรือ potential meter ตรงนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์อยู่ภายในนะครับ ก็สามารถทำการ on off ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น thermofuse นะครับ ส่วนวิธีการตรวจเช็คนะครับกรณีที่เครื่องมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของเครื่องไม่ทำงานหรือว่าไม่ร้อนนะครับ ก็ให้ทำการตรวจเช็คดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็เช็คอุปกรณ์ตัวหลักนะครับ ก็คือฮีเตอร์นะครับ สำหรับกรณีของฮีเตอร์นะครับ ควรเช็คสองอย่างด้วยกันนะครับ อันดับแรกนะครับก็เช็คดูว่าฮีเตอร์ยังดีอยู่หรือไม่นะครับ ก็ให้วัดค่าความต้านทานนะครับ ตัวนี้นะครับฮีเตอร์วัดได้ สามสิบหก โอห์มนะครับ ก็คิดว่าฮีเตอร์ตัวนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนกรณีถัดไปนะครับ ก็ให้เช็คว่าฮีเตอร์ลงกาวหรือไม่นะครับ ก็วัดขั้วใดขั้วหนึ่งเทียบกับกาวนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ปกติดีไม่มีปัญหาไม่ลงกาวนะครับจุดที่สองนะครับก็ให้ทำการเช็คเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับ
ส่วนจุด
สำหรับเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับ ก็ให้เช็คดูว่าต่อวงจรหรือไม่ต่อนะครับ อันนี้นะครับอ่านได้ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็แสดงว่าต่อวงจรนะครับ เทอร์โมสตัทปกติดีนะครับ สำหรับเทอร์โมสตัทนะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นแบบปกติปิดนะครับ แต่ถ้าความร้อนเกินนะครับ ก็จะเปิดวงจรนะครับ ก็จะเป็นแบบปกติเปิดนะครับ เมื่อความร้อนเกินเมื่อเราเช็คตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เจ้าเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เช็คดูว่าต่อวงจรหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต่อวงจรนะครับ ซึ่งก็ปกติดีนะครับ สำหรับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่มักพบว่ามีปัญหาอยู่บ่อยๆนะครับก็คือเจ้าไตแอกตัวนี้นะครับไตแอกตรงนี้นะครับบทบาทของเขาก็คือใช้ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของฮีเตอร์นะครับก็ตัดต่อกระแสไฟฟ้าให้กับฮีเตอร์นะครับสำหรับเจ้าไตแอกตัวนี้นะครับน่าจะเป็น
สำหรับเจ้า
ที บี เอ สี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นไตแอกที่ใช้ทั่วไปในการควบคุมอุปกรณ์ทำความร้อนนะครับก็จะประกอบไปด้วยสามขาด้วยกันนะครับซึ่งหากเราพิจารณาตาม Data Sheet เนี่ยนะครับขาต่างๆก็จะเป็นดังนี้นะครับถ้ามองจากด้านนี้นะครับซ้ายสุดนี่ก็จะเป็นขา
ด้าน
gate นะครับส่วนด้านขวาสุดนี่ก็จะเป็น ขา ที หนึ่ง นะครับ เอ็ม ที หนึ่ง แล้วก็ตัวนี้เป็น เอ็ม ที สอง นะครับ ส่วนวิธีการสังเกตง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะครับก็ให้สังเกตที่ลายปริ้นนะครับ ปกติที่ขา gate เนี่ยก็จะต่อกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ขา gate นะครับถ้าเราดูด้านหลังลายปริ้นเนี่ยก็จะต่อกับวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับต่อกับตัวต้านทานนะครับ ส่วนขา เอ็ม ที หนึ่ง และ เอ็ม ที สอง เนี่ยก็จะต่อกับวงจรฮีเตอร์นะครับสำหรับวิธีการวัดนะครับก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ ส่วนวิธีการวัดไตแอกนะครับก็มีสามขั้นตอนด้วยกันนะครับก็วัดค่าความต้านทานระหว่างขา เอ็ม ที หนึ่ง กับ เอ็ม ที สอง นะครับถ้าไตแอกมีสภาพดีนะครับ ก็จะมีค่าความต้านทานสูงมากเป็นเมกะโอห์มนะครับแต่ถ้าไตแอกช็อต นะครับก็จะมีค่าความต้านทานต่ำนะครับซึ่งถ้ามีค่าความต้านทานต่ำๆเนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็วัดแต่ละขาเทียบกับขา gate นะครับวัดขา เอ็ม ที หนึ่ง เทียบกับขา gate วัดขา เอ็ม ที สอง เทียบกับขา gate นะครับสำหรับค่าที่ ได้นะครับ ค่าความต้านทานระหว่างขา gate กับ เอ็ม ที หนึ่ง เนี่ยก็จะมีค่าความต้านทานต่ำนะครับต่ำกว่าร้อยโอห์มนะฮะโดยทั่วไปส่วนค่าความต้านทานระหว่างขา gate กับ เอ็ม ที สอง เนี่ยก็จะมีค่าความต้านทานสูงนะครับเป็นเมกะโอห์มนะครับซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับค่าความต้านทานระหว่างขา เอ็ม ที หนึ่ง กับ เอ็ม ที สอง นะครับ โอเคครับอันดับแรกผมจะวัดระหว่างขา เอ็ม ที หนึ่ง กับ เอ็ม ที สอง ก่อนนะครับ อันนี้สีแดงนะครับต่อกับ crocodile clip นะครับ ส่วนสายสีดำผมจะจี้ไปที่ เอ็ม ที สอง นะครับ ก็จะเห็นว่า ค่าความต้านทานสูงมากนะครับ ผมลองเช็คนะครับ double check ลองแตะดูนะครับก็เห็นว่าค่าความต้านทานต่ำนะครับถ้าวัดเทียบระหว่าง เอ็ม ที หนึ่ง กับ เอ็ม ที สอง นะครับค่าความต้านทานจะสูงมากจะเห็นว่ามิเตอร์ไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับ จากนั้นนะครับผมวัด เอ็ม ที หนึ่ง เทียบกับขา gate นะครับ ค่าความต้านทานจะต้องต่ำนะครับ ค่าที่อ่านได้เจ็ดสิบสองโอห์มนะครับ จากนั้นนะครับผมก็วัด ขาเกตนะครับเทียบกับ เอ็ม ทีซึ่งค่าความต้านทานก็ควรจะสูงมากเช่นกันนะครับ
สองนะครับ
ก็จะเห็นว่าขึ้น โอ แอล นะครับก็คือ มีค่าความต้านทานสูงมากจนมิเตอร์ไม่สามารถอ่านค่าได้นะครับเพราะฉะนั้น ไตแอกตัวนี้นะครับก็ยังดีอยู่นะครับ ส่วนวิธีการเช็คอย่างละเอียดนะครับก็ให้ดูท้ายคลิปนะครับผมจะแยกไว้ต่างหากนะครับ โอเคครับถัดไปผมจะทำการทดสอบจะทำการ test เจ้าไตแอกตัวนี้นะครับ ลองดูซิว่ามันยังใช้งานได้อยู่หรือไม่ยัง control ได้อยู่หรือไม่สำหรับจุดนี้นะครับผมต่อเข้ากับไฟนะครับ น้ำตาลเข้าน้ำตาล สีฟ้าเข้าสีฟ้านะครับส่วนกรณีของฮีตเตอร์ตรงนี้นะครับผมจะใช้หลอดไฟทดสอบแทนนะครับก็จะถอด ขั้วหนึ่งที่เทอร์โมสตัทนะครับ แล้วก็เอา หลอดไฟมาใส่แทนนะครับ สองเส้นนี้นะครับก็เป็นขั้วที่ต่อไปยังหลอดไฟนะครับหลอดไฟก็จะต่อกับจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับจากนั้นก็จะเปิดสวิตช์ที่ด้านหน้านี่นะครับ แล้วก็จะลองปรับดูนะครับ ปรับไปที่ตำแหน่งต่างๆนะครับ พอปรับมาที่โลนะครับ ปรากฏว่าหลอดไฟกระพริบซึ่งหลอดนี้เป็นหลอด
นะครับ
แอล อี ดี นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะใช้กับวงจรนี้ได้นะครับจะเกิดการกระพริบนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนหลอดนะครับโอเคครับผมจะใช้หลอดไส้แทนนะครับ จากนั้นผมจะทดสอบอีกทีนะครับ ลองปรับมาที่ไฟต่ำๆนะครับ ก็จะเห็นว่าหลอดไม่กระพริบนะครับแล้วก็แสงไฟก็จะหรี่ลงนะครับก็แสดงว่าสามารถที่จะ control แรงดันได้นะครับ ไตแอกยังทำงานได้ดีอยู่นะครับ ต่อไปผมจะวัดโวลต์ดูนะครับว่าแต่ละ step นะครับแรงดันออกเท่าไหร่นะครับ ก็ปรับมิเตอร์มาที่ย่านวัดโวลต์นะครับ สำหรับปลายด้านหนึ่งก็คีบอยู่กับตรงนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับผมก็จะวัดกับจุดสีเขียวนี่นะครับก็เป็นการวัดแรงดันที่ตกค่อมหลอดไฟนะครับว่าแต่ละ step จะได้กี่โวลต์นะครับ ตอนนี้อยู่ตำแหน่ง off นะครับ ผมจะลอง on นะครับ เมื่อ on ปุ๊บก็อ่านได้ สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลยนะครับ เมื่อ on ปุ๊บก็อ่านได้ สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับก็ออกเต็มพิกัดเลยนะครับ หลังจากนั้นผมลองปรับไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ มาตำแหน่งที่สองนะครับ ก็เหลือ สองร้อยยี่สิบหก มาอีกตำแหน่งหนึ่งก็เหลือ สองร้อยหก โวลต์นะครับ มาอีกตำแหน่งก็เหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง low นะครับ ต่ำสุด ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นจากการทดสอบนะครับ ก็จะเห็นว่าไตแอกยังสามารถที่จะทำงานได้ดีอยู่นะครับ ยังสามารถที่จะ control ได้นะครับ โอเคครับ ต่อไปผมจะลองทดสอบกับน้ำจริงๆนะครับ จะลองใส่น้ำลองทดสอบดูนะครับ
และจะลงไป
ว่ายังทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าทำงานครับ มีไอน้ำออกมาแล้วนะครับ โอเคครับ ผมจะลองทดสอบดูที่โหมดอื่นๆนะครับ ก็ปรากฏว่าทุกฟังก์ชันนะครับ ยังทำงานครบถ้วนนะครับโอเคครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นดังที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็คือเป็นการจับเอาของเก่ามาเป็นครูใหญ่นะครับ นำมาแกะให้ดูนะครับ นำมาอธิบายหลักการ และก็แนวทางในการตรวจซ่อมนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจคลิปนี้นะครับ
สำหรับนะครับ
ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สำหรับเครื่องนี้นะครับไม่มีแบบให้มานะครับ ซึ่งหากถอดแบบออกมาก็สามารถเขียนเป็นไดอะแกรมหรือวงจร power ได้ดังนี้นะครับสำหรับรูปแบบการต่อวงจรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ line นะครับ จากนั้นก็วิ่งตรงมาที่ thermal fuse นะครับ หรือ thermo fuse นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาต่อเข้ากับขา เอ็ม ที หนึ่ง นะครับ ส่วนขา เอ็ม ที สอง นะครับ ก็ต่อไปยัง thermostat นะครับ และจาก thermostat ก็ต่อมาที่ฮีเตอร์ นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งของฮีเตอร์นะครับ ก็มาต่อเข้ากับ neutral ครับ ส่วนที่ triac นะครับ ก็จะมีแผงควบคุมการทำงานของ triac นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีสายแพรนะครับ ลิงก์มาที่สวิตช์ควบคุมการทำงานที่อยู่ด้านหน้านะครับ